เถ้าแก่หนึ่ง ปลูกอ้อยเป็นหมื่นหมื่นไร่
อืม
แต่ละวันมีขโมยมาขโมยกินอ้อยทุกวัน
อืม
จนเถ้าแก่ใหญ่อดไม่ได้ปักป้ายว่ากระสุนหนึ่งนัดยิงได้กี่คน ไอ้คนขโมยก็มาเห็นป้ายเลยปักป้ายอีกว่าไฟแช็กหนึ่งอันเผาได้กี่ไร่
โอ้
จากนั้นเถ้าแก่ใหญ่ เลยปักป้ายว่างั้นมึงกินฟรี
คำกลอนคำกลอนเพราะ
คำกลอน
สอนใจดี
อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด
ๆเออ
อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา
อืมอืม
อยู่ต่อหน้าให้ระวังมารยาทอยู่กับสารให้ระวังความเสื่อม
เออ สุดยอด
รักแรกคือสบตา
อืม
รักต่อมาคือยิ้มให้
ครับผม
รักต่อไปคือนัดพบ
อ่า
รักจุดจบคือแต่งงาน
เออ
รักที่ทรมานคือรักเธอข้างเดียว
ไอ้ยะ
ไม่อยากเล่นของสูงเหมือนบิ๊กแอส
อ่า
ไม่อยากเป็นแผลเพราะเช็ดน้ำตาคงไม่ไหว
อ่าอ่า
ถ้าเป็นกบอยู่ในกะลาคงปวดใจ
อืม
ถ้าเป็นตายไทยอยู่ในใจเสมอหูบอก
ไอ้ยะ แล้วไอ้ จังหวะแรปของศีลห้าจังหวะแรป
แรปสินะ
อ่าอ่า บ้านา
ตั้งให้เชื้อตัวถึงไหน
ครับผม
ปานาเขาห้ามฆ่าสัตว์
อืม
แต่ถ้าฆ่านอกวัดก็ไม่ผิดอะไร
อ๋อ
อทินนาเขาห้ามลักทรัพย์ถ้าตำรวจไม่จับก็ไม่ผิดอะไร
อ่า
กามีเขาห้ามเล่นชู้ถ้าผัวไม่อยู่ก็ไม่ผิดอะไร
ไอ้ยะ
มุสาเขาห้ามพูดเท็จถ้าพูดสำเร็จก็ไม่ผิดอะไรอันนี้สำคัญมากเลยครับ
ว่า
สุราเขาห้ามดื่มเหล้าถ้าไม่ตังซื้อเขาก็ไม่ผิดอะไร
อืม ไอ้ยะ
แต่
เตอะ
ข้าวผัดสุรินทร์
อ่ะว่า
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมขาดผักกาดเน่าขี้เหล้าเยอะคนเลอะเลือน
อ่า
อยู่ถ้าน้องเป็นดอกฟ้าพี่เขาเป็นดอกหญ้า ถ้าน้องเป็นหญ้าขากพี่เขาเป็นหญ้าแฝก
อืม
ถ้าน้องเป็นนกแสกพี่เขาเป็นนกหวีด
อืม
ถ้าน้องเป็นจิ้งหรีดพี่เขาเป็นจิ้งจก
ไอ้ยะ
ถ้าน้องเป็นพี่เขาเป็นสากตับปะยาปอกปอก
<laughs>
รักแท้เพศหนุ่มทกส
อ่า
รักสาวอบตเพศหนุ่มเทศบาล
โอ้โห
รักนางพยาบาลเพศในเพศปัญญามนุษย์จำพระอรุบาลจมพระชิบแล้วเฮ้ย
อ่ะ โอเค
ให้เชียวตัวถึง